CCN NEWS ข่าวรอบรั้วเทาแดง วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู นำโดย ดอกเตอร์สุขวัฒน์เทพปิน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางวิรยาบ้านเหล่า รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัตถุประสงค์ เพื่อรำลึกถึงสุนทรภู่ ซึ่งเป็นกวีเอกของไทย ส่งเสริมการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง และพัฒนาทักษะด้านภาษา ความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงความกล้าแสดงออกให้กับนักเรียน โดยภายในงานมีกิจกรรมให้นักเรียนทุกคนได้ร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการด้านภาษาไทย ได้แก่ กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือ เขียนเรื่องจากภาพ และระบายสี พร้อมจัดนิทรรศการแสดงผลงานของนักเรียนในแต่ละกิจกรรม นอกจากนี้ยังมีการจัดการประกวดการแต่งกายตามตัวละครในวรรณคดีไทย การตอบคำถามชิงรางวัล และกิจกรรมตลาดนัดวรรณคดีไทย ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวก่อให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียนทั้งในด้านความรู้และประสบการณ์เป็นอย่างยิ่ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู จัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดโลก นำโดย ดอกเตอร์สุขวัฒน์เทพปิน ผู้อำนวยการโรงเรียน นำกล่าวคำปฏิญาณตน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยนางวิรยาบ้านเหล่า รองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมทั้งเพื่อแสดงเจตนารมณ์และพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้กรอบแนวคิดของการรวมพลังเพื่อพ้นภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน นำไปสู่จุดมุ่งหมายสังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติด ณ อาคารโดมอเนกประสงค์หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู CCN NEWS รายงาน โดยนางสาวกิ่งการปัญญาแก้ว ตำแหน่งครูโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู